หนึ่งในสัตว์ประหลาดในเมืองแรคคูนซิตี้ พวกมันนั้นอาจจะดูเหมือนแมลงที่ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เหยื่อพลาดท่า พวกมันก็พร้อมจะทำให้เหยื่อหลอนไปตลอดชีวิต กับ Evil Diary ในวันนี้ Drain Deimos Drain Deimos เป็นสัตว์ประหลาดที่เราสามารถพบเจอได้ใน Resident Evil ภาคที่ สาม ซึ่งคำว่า Deimos ก็เป็นชื่อที่เอาไว้เรียกเทพแห่งความกลัวในตำนานกรีก ส่วน Drain ก็แปลว่าระบายหรือปล่อยอะไรออกมา ซึ่งก็บ่งบอกถึงความสามารถของมันได้อย่างชัดเจน สำหรับ Drain Deimos นั้นก็เป็นแมลงประหลาดที่เกิดขึ้นมาจากความบังเอิญ เพราะเดิมทีแล้วมันเป็นเพียงแมลงจำพวกเห็บหรือหมัดธรรมดาทั่วไป และพวกมันก็ได้เข้ากินซากศพของสุนัขที่ติดเชื้อ ซึ่งแน่นอนว่าเลือดที่มันกินเข้าไปนั้นก็มีเชื้อทีไวรัสผสมอยู่ด้วย และนั่นทำให้มันกลายพันธุ์ในเวลาต่อมา โดยการกลายพันธุ์ของมันนั้น ก็จะเพิ่มทั้งขนาดตัวที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ความแข็งแรงที่สูงมากขึ้น และยังเพิ่มความดุร้ายให้มากขึ้นอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพวกมันอยู่รวมกันเป็นฝูง มันจะทำการเปลี่ยนพื้นที่แถวนั้นให้กลายเป็นรังของมัน ซึ่งจะทำให้พวกมันสามารถพัฒนาและให้ลูกๆของมันเติบโตได้เรื่อยๆนั่นเอง
Oh, God. It smells like... Oh, I don't even want to think about it.
ลักษณะของ Drain Deimos นั้น คือเพศของมันจะเป็นเพศเมียทั้งหมด และมีลักษณะที่ยังคงคล้ายกับหมัดอยู่ แต่มันจะตัวใหญ่กว่าหมัดธรรมดาทั่วไปมาก แขนขาของมันที่เดิมทีแล้วอาจจะเป็นเหมือนขนเล็กๆ แต่เมื่อกลายพันธุ์มันก็ได้เปลี่ยนให้กลายเป็นใบมีดที่แหลมคมเอามากๆ และเนื่องจากว่าเชื้อทีไวรัสได้เริ่มติดเชื้อจากมนุษย์ก่อน ซึ่งอาจจะทำให้มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์หลงเหลืออยู่บ้าง และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เมื่อมันกลายพันธุ์แล้วทำให้ใบหน้าของมันมีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์เป็นอย่างมาก นอกจากนั้น มันก็ยังมีถุงไข่ที่อยู่ตรงก้นของมัน เพื่อเอาไว้เก็บลูกๆของมันนั่นเอง ซึ่งมันจะใช้ร่างกายของมนุษย์นั้น ในการฟักตัวลูกๆของมันออกมา ในด้านการโจมตี เนื่องจากนิสัยของมันนั้น ถึงแม้ว่ามันจะมีความดุร้าย แต่มันก็เจ้าเล่ห์ เพราะมันจะรอคอยตอนที่เหยื่อเผลอ และเข้าโจมตีเหยื่ออย่างรวดเร็ว ก่อนจะหนีไปเพื่อเตรียมการโจมตีอีกครั้ง นอกจาก Drain Deimos จะใช้กรงเล็บของมันในการฟาดฟันเหยื่อแล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่ง มันจะทำการพุ่งเข้าหาเหยื่อ และปล่อยลูกเข้าไปในตัวของเหยื่อคนนั้น ซึ่งจะทำให้เหยื่อติดอยู่ในสถานะปรสิต ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถวิ่งได้ และจะทำให้เหยื่อเจ็บปวดมากขึ้นและมากขึ้นไปอีก และถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของมันนั้นพร้อมจะออกจากตัวเหยื่อแล้ว การตายอันน่าสยดสยองก็จะเกิดขึ้น
Get it out!
วิธีการแก้อาการเมื่อปรสิตเข้าร่างกายนั้น คือการกินสมุนไพรสีเขียวนั่นเอง เมื่อกินแล้วปรสิตที่อยู่ในร่างกายก็จะไม่สามารถทนได้ และจะออกมาเอง ส่วนวิธีการกำจัด Drain Deimos ก็ง่ายมาก เพียงแค่ใช้ปืนที่มีอานุภาพเพียงพอ มันก็จะตายได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะจบกันไปผมขอพูดถึงเกร็ดความรู้เล็กน้อยกันสักนิดละกันนะครับ คือความจริงแล้วในภาคต้นฉบับ มันจะมีสัตว์ประหลาดที่มีความคล้ายคลึงกับ Drain Deimos เป็นอย่างมาก นั่นคือ Brain Sucker นั่นเอง แต่ด้วยความเหมือนที่มากจนเกินไปนั้น ทางผู้พัฒนาจึงจับลักษณะของ Brain Sucker และ Drain Deimos มารวมกันให้กลายเป็นตัวเดียวนั่นเอง และนี่ก็คือชีวประวัติของสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า Drain Deimos นะครับ ก่อนจากกันไป ถ้าใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก ผมได้ทำ playlist ของ Evil Diary ที่ผมทำข้อมูลของสัตว์ประหลาดในซีรีส์ Resident Evil ซึ่งผมก็ทำมาหลายภาคพอสมควรนะครับ เช่นภาคล่าสุดอย่างภาค สอง และก็ภาคที่เป็นตำนานอย่างภาค สี่ ผมก็ทำมาแล้วนะครับ รวมถึงภาคอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดนะ ก็ลองไปดูกันได้ใน playlist เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ใต้วิดีโอ รวมถึงกล่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนกดที่ปุ่มไอขวาบนและโหวตกันหน่อยนะครับว่าคลิปสัตว์ประหลาดตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไร เพราะว่า Evil Diary ตอนต่อไปจะเป็นอะไร ก็อยู่ที่คุณเลยครับเป็นคนเลือก สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม